สวัสดีครับ น้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่มาอยู่ตรงหน้าล็อบบี้ใช่ไหมล่ะวันนี้พี่จะมา ทำการเล่น 4-4 กับคนอื่นไม่ใช่แบบพี่คนเดียวนะแบบมาเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ย มาดูว่าเขาจะแบกพี่หรือ เอ้ยอะไรวะกูจะพูดว่าอะไรวะ ว่าเขาจะแบกผมหรือผมแบกเขาแน่อาจจะดูงงนะว่าใครจะแบกกันแน่อยากรู้ป่ะล่ะ ว่าเขาแบกเชื่อกูดิ เอ้ยโอเคเดี๋ยวเริ่มเกมเลยดีกว่าเหรอฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเค เอ้ยมันเงียบเลยนะวะเชี่ยไม่ใช่ละ ฮัลโหลสวัสดีครับ ปิดมาอยู่พูดส้นตีนเลยเนี่ย พูดไม่หยุด เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่า เอ้ยมันต้องเป็นกูดิวะเชี่ย มันเป็น leader เนี่ย เอ้ย ไอ้หนู เบาได้เบา เบาได้เบาเสียงอะเบาได้เบา เฮ้ย เฮ้ยทำกับคนดังอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย กูเป็นกระโปรงที่ไหนเนี่ย
เจ้าของเนาะ นี่อย่างกับว่าได้แล้วจนเน่าจนบูดจนเน่าไปแล้ว
เดี๋ยวปิดเสียงกัน ให้เพี้ยน อะไรของมันวะไอ้เหี้ย บอกได้เบานะเสียงอะ กูพูดเรื่องจริง เชี่ยไม่ได้พูดเลยกูเนี่ยไม่เอาไปคนเดียวเลยคำพูดเนี่ย ทำไมกูไม่ได้แม็กวะ ไม่ได้เก็บวะ อ๋อไอ้เหี้ยเต็มไอ้ซัด มันไม่ได้เต็มหรอกแต่กูเก็บไป แอมแอม แอม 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 ไอ้เหี้ยแอมอะไรวะเนี่ย ให้เพื่อนนะต้องเอาหน่อยนะเพื่อนในแคมป์นี้ไม่ได้นะเพื่อนมันไม่เจอคนหรอกนะเพื่อนได้อยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยยังมีคนรู้งานมา สุดยอด แอม เฮ้ย อะไรวะ เอ้ยหมายถึงอะไรวะเพื่อนอยากออกกล้องหรอ อยากกล้องคนดังหรอได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา คุยหน่อยก็ดีนะ แอม อะไรแดงๆอะเมนนะ อะไรเป็นเมนอะไรคือเมน เฮ้ยเพื่อนมีค้างคาวบนหัวด้วยอ่ะโคตรเท่เลย เอ็งเท่มากเลยอ่ะน้อง แอม กูไม่ได้ยิงหรอกมากวันเนี้ย เฮ้ยมันเล่นแคมป์ยังวะเชี่ย เล่นค่อยแคมป์ในแต่ละตัว ไม่เขาเล่นอย่างเงี้ยนี่หมดธรรมดาแล้วเนี่ยเล่นแคมป์เหรอ เชี่ยมันยืนเป็นป้อมปราการเลยอะดูโคตรแข็งอะยืนป้อมปราการเลย เอ้าตายแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะ วิเชี่ยกับตายซัด แอม แอมกูโดน เชี่ยละ ตายฟรีว่ะน้องๆ เฮ้ย เฮ้ยแม็กหมดเหรอเชี่ยละแม็กหมด แม็กหมด เฮ้ย เฮ้ยเกินไปว่ะ ไอเชี่ยมันกูโดนอัดแต่ตัววะ เฮ้ยมันมีความท้าทายเล่น4คนเพราะว่ามีความท้าทายมากเลยเนี่ยเกลียดเทียไปนึงนะเกลียดเทียเนี่ย9 ทีเกมเดียวเนี่ยนี่ขนาดเกมเดียวเนี่ยแถมให้เกมนึงแล้วกันเนาะ นี่ธรรมดานะ แอม ฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ปิดมาอยู่โทษทีลืม มึงนี่กูว่าหูทิพย์แล้วเอาจริง นี่กูว่าหูทิพย์แล้วเชียร์สเตฟานีด้วยไอ้สัส พายุไซโคลนถล่มบ้านว่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เชียเสียงโคตรดังเลย แอม เฮ้ย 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 ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> พูดกับใครวะเนี่ย
โอ้ยสีม่วงกับสีชมพู
เออสีชมพูอะไรมึงอะเออสวยสวย นี่ลงแม่งเลย ตายหาตายโหงไปซะเอาไปลงกับกูอะ แอม โหแม่งสเก็ตบอร์ดมันก็โคตรเท่ ตัวใครตัวมันนะ เฮ้ย อีกเกินไปเปล่าวะ แอม แอม อะ ไอ้ที่ดูทรงกูได้โดดใหม่อีกอะเพื่อนโอ้เพื่อน ห่างกูเป็นร้อย แอม เชี่ยเชี่ย ตัวเต็งเอ้ย ไอ้เชี่ยบอทไอ้สัตว์เอ้ยกูตกใจเชี่ยบอทเอ้ย กูก็ตื่นเต้นทั้งนาน ขอปืนใหม่ได้ไหม เออยิงมันนะบอทอะยิงมันยิงมันสวยเพื่อนเออสวยสวย สวยครับสวยครับ สวยครับพี่ แล้วดูปืนกูสัตว์เออปืนเชี่ยเลยเนาะ เฮ้ยกูทำคลิปอยู่เว้ยปืนดีๆมีไหม วิ บอทไอ้เหี้ยไม่น่าเลย ซื้อฟรีแก แอม <laughs> สวยฮะ แอม โอ้โหเวทเดีย เวทเดีย แอม เชี่ยเหมือนกูเล่นคนเดียวเลยอ่ะน้องๆดูสิ เฮ้ย ไม่เอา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  no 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 เฮ้ยกลัวเกินไปวะ แอมแอม แอม แอม โง่ สะใจว่าดาวหนึ่งไอ้เฮียไม่ได้ดูตัวเองเลยส้นตีนมาฮะ น็อกเหรอ ตายแล้วเหรอไปด้วยนะเพื่อนคุยเราเลยสิ เขินนะเปล่า แอมตามเพื่อนไปเดี๋ยวแอม โหเพื่อนแต่ละตัวกูเหมือนแม่งอยู่คนละโลกกันเลย เชี่ยทุกกว่าคลิปอยู่มึงเอ้ยเกรงใจหน่อย โง่ นี่ บอกแล้วเองอย่าห้าวเดี๋ยวเวลาเล่นเกมโอ้สมองไม่คิด เชี่ยเลยเนี่ย เนี่ยยิงหัว ยิงหัวบอทยิงหัวบอทไปละ รีบช่วยเพื่อนดีกว่า สมองอาจใช้บ้างนะเพื่อน เอ็งเล่นเอาแต่บวกอะฟังสิ ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่ pro player ก็อยู่ซื่อๆ ดูเวลาเขาเล่นอะไอ้เหี้ย ใส่อย่างเดียว แอมนั่นไงไปกันหมดเชี่ย แอม นี่กูย่อโชว์ด้วยแอม เงี้ยวมันจะทักเท่าไหร่เอาพวกมันเนี่ย ตายโง่ๆ ตัวเดียวเก็บหมดหรือเปล่า โอ้ย แอม เอางงสะบัดหัวงงดิงงไปหนึ่งที แอม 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 มันไม่ได้เท่หรอก ว่าเราพอแค่นี้เดี๋ยว กวายว่าตรงแล้วว่า มันไม่เข้าขาน่ะดูสิแต่ละคนน่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นท้าทายแต่พี่ไม่ได้ตายโง่นะเมื่อกี้พี่เข้าไปชาร์จเลยนะ กูโง่ก็ได้แหละ กูยอมโอเคผมคลิปนี้ไม่เท่านี้ผมเดี๋ยวเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมจุ๊ก